เขารู้ถ้าเกิดเขาอยู่ตรงนี้ต่อเขาจะน้ำพุ่งกระฉูดหมายถึงเลือดพุ่งกระฉูด
มาค่ะคุณหมอ
อุ๊ยนั่นไงว่าแล้วมันวิ่งมาตั้งแต่หน้าปากซอย ผมถามจริงชีวิตมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องถอดรหัสอยู่ในหัวบ้างหรือไม่แบบสุดใจนี่มีการแอบหยุดเล่น emote เล่นหูเล่นตา เอาละค่ะมาสักคลิปหนึ่งนะก่อนสิ้นปีก็โหลดเข้ามาแล้วนะคะกับ map สวนสนุกธารแสงจันทร์อยู่กับน้องเกรซนะคะเป็นน้องเกรซสั่งปรับใหม่นะ
อ้าวใกล้วันปีใหม่ทั้งทีทำไมไม่ให้น้องเกรซใส่ชุดตรุษจีนนะคะ
ง่ายๆเลยค่ะคลิปนี้มันเป็นคลิปดองนั่นเองเราอัดไว้ตั้งแต่ตอนที่น้องเกรซปรับใหม่ๆนะตอนนี้ก็ <laughs> เพิ่งมีโอกาสเอามาตัดนี่แล้วคนแรกเจอคนคอนแอบดักไม้หรือเปล่าดักไม่ดักไม่รู้แหละผมเดินอ้อมหลอนน่ากลัวก็ถือว่าเป็นตาที่เริ่มต้นมาได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าตาก่อนๆหน้านี้เนี่ยมันจะไปเจอพวก forward หรือว่าหลุยซะส่วนใหญ่หลุยนี่เจอเยอะสุดเลยผมถามจริงเอาไม่วนต่อแล้วเหรอโดนวนน้ำมาดีต้องกลับไปเล่นที่เดิมไงยังไม่ได้เล่นไม้สักแผ่นเพื่อนเราเหมือนจะเจอเป็นสาวน้อยนะคะเสียดายปล่อยนักโทษทิ้งเอาไว้มันจะกลายเป็นเนื้อร้ายของเราในภายหลังจะเล่นตรงไหนก็โดนล้อเหมือนเดิมนั่นแหละออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าเขากล้าเล่นไม้อีกฝั่งหนึ่งนะเราจะดึงหอกอ๋อไม่กล้าเขาวิ่งออกไปแล้วเขารู้ถ้าเกิดเขาอยู่ตรงนี้ต่อเขาจะน้ำพุ่งกระฉูดหมายถึงเลือดพุ่งกระฉูดไอ้หนุ่มถ้านายหยุดวนตรงนี้นาย จะแตกก่อนไว้ทุกคน นานบอกแล้วไม่เชื่อเจอน้องเกรซต้องวิ่งไปเรื่อยๆอย่าวนที่เดิมให้ดูด้วยว่าหอเขาปักที่ไหนไม่งั้นคุณดูคนคอนเป็นตัวอย่างคุณจะแตกเหมือนเขาอองน้ำตายเป็นเหตุบอกใครเขาก็ต้องอายตอนแรกเราว่าจะไปฝั่งโน้นนะคะแต่ว่าเพื่อนเราเรียกก่อนนะอันนี้คอกันเขาไม่ค่อยได้เล่นฮันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเรียกเราก็ต้องไปกลับมาแล้วหลังจากไปทำภารกิจเป็นหน่วย ranger ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นอกจากไปเดินที่เซอร์พับไม้ใส่เล่นโอ้ยจนกระทั่งเก้าอี้ไอ้เจ้านักแต่งเพลงมันปลดแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะฝั่งนี้มีไอ้เจ้านักแต่งเพลงมี forward มีไอ้เด็กแล้วก็มีหมอนะจริงๆตอนที่แปลงร่างเป็น power ranger เมื่อกี้ก็เห็นหมูป่าด้วยนะคะแต่ว่าไม่รู้เขาไปแล้วหรือยังมาอยู่ตรงนี้ทั้ง3คนก็โดนอองให้หมดทั้ง3คนนี่แหละถ้ายังไม่รีบไปนะหมอฉันเห็นตรูดของเธอเธอมีแต่น้ำหอมเธอไม่มีสิ่งนั้นมีกันและกันเชิญค่ะเฟส2นะคะโอ้แล้วตรงนี้คนมาช่วยก็มาอีกเอาเข้าไปมากันทั้งหมอทั้งไอเด็กใหม่เลยโอ้กล้ามาน้องเกรซก็กล้าทำคุณน้ำแตกได้นะผมบอกไว้ก่อนผมไม่ไว้หน้าหรอกไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเมื่อกี้เหมือนจะบิงวืดนะไม่เป็นไรหรอกตีโดนก็ดีแล้วเรียงกันสวยขนาดนี้ขอลอง skill ใหม่หน่อยละกันโอ้โดนแค่2คนแต่ไม่เป็นไรนะคะไอ้นักแต่งเพลงมันติด50มาจากก่อนหน้านี้ละแล้วผมถามจริงเหอะเกมนี้มันจะมีคนปั่นไหมเนี่ยหมอก็ล้มอยู่นักแต่งเพลงก็โดนไล่สาวน้อยก็โดนไล่หมูป่า forward จิตรกรมันวิ่งมาป่วนไอ้เด็กใหม่ก็มาช่วยเพื่อนเหลือลูก้าคนเดียวที่ส่งงานหนักอย่างมากตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในเกมนี้ได้แก่ลูก้า
มาค่ะคุณหมอ
อุ๊ยนั่นไงว่าแล้วมันวิ่งมาตั้งแต่หน้าปากซอยหนูฉันจะไม่เห็นน้องเกรซมีอุ้มไว้นะคะอย่านะคะอย่านะคะถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถไอ้นี่ดิฉันได้ดิฉันจะไอ้นั่นคุณก่อนสองแผลแล้วนะอย่างแซบเลยนะมาอีกปะล่ะอีกสักแผลนึงอีกสักแผลนึงไม่เข็ดไม่เข็ดร่างกายไม่ปะทะแล้วมันไม่เร้าใจ ยังมีคานไหมฉันหยิบคนผิดอีกฉันหยิบใครก็ได้อย่าเฟดแรกกันทั้งคู่ฮัลโหลทีนี้ก็เลิกทำตัวอูอีอาแถวๆนี้สักทีนายทำเพื่อนฉันเอวปูดเอวบวมหมดแล้วมันชนทำเด็กตกไปไม่รู้ตั้งกี่รอบกว่าจะได้นั่งดีๆเพราะฉะนั้นคุณเองก็มานั่งสงบสติอารมณ์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังมีอยู่คนนึงนะคะไอเด็กใหม่อยากจะมาช่วยอยากจะมาช่วย Are you sure about that ฝั่งนี้มี1,200คนนะ you know ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนเอาไปค่ะฝั่งนี้ไม่ต้อนรับคุณคุณไม่รู้หรอคะว่านี่ถิ่นของน้องเกรซน้องเกรซฉี่จองหมดแล้วกลับไปค่ะกลับน้ำหอมเก่งมาก2แผลเรียบร้อยถ้าเขาไม่ยอมกลับเขาจะโดนแค่แผลเดียวนะนั่นน่ะไหนมาดูซิจะมีคนมาช่วยไหมสาวน้อยนี่ <laughs> ยังไม่ตายอีกแล้วเรายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรมันจะหนังเหนียวขนาดนั้นจิตรกรน้อยมีน้ำหอมนะน่าจั่วไม่รีบช่วยซะด้วยจะรูปไปวางตรงไม้อะดิไอ้หนุ่มนี่
โอ้ยตายแล้วรูปใครนี่สวยจังเลย
โอ้พี่ก็รีบพับเกิน
ให้น้องเกรซมองรูปตัวเองอีกสักพักก็ไม่ได้พับไม้ใส่หน้าเพื่อนเฉยเลย น้องเกรซไม่เกี่ยวนะคะ
เอาเป็นว่าเราปล่อยหมอไปก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนเราบอกว่าเขาจะเก็บหมอให้นะเพราะหมอวิ่งไปทางเขานะเอ้าสาวน้อยเขาก็วิ่งมาทางเรานี่หว่าแล้ว forward เราวิ่งไปไกลเลยเอาเป็นว่าเก็บสาวน้อยก่อนละกันเพราะว่าสาวน้อยนี่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะคะเราคิดว่าน่าจะเฟส3แล้วนะนั่งก็ปิวละเดี๋ยวค่อยไปตาม forward ต่อแต่ไปซื้อของก่อนดีกว่าไหม14,000นี่เอ้าแล้วมันยังไม่ตายมันเพิ่งเฟส2ตูดเพิ่งถึงเก้าอี้นี่ก็วิ่งไปช่วยทันทีผมถามจริงชีวิตมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องถอดรหัสอยู่ในหัวบ้างหรือไม่อะไรมันจะรักกันปานนั้นตามซับกันมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วไม่ห่างกันเลยอะนะให้เวลาผมได้ซื้อของบ้างได้หรือไม่ทำไมตานี้มันวุ่นวายแบบนี้มันมีแต่เซอร์ที่ไม่เกรงกลัวมันไม่อยากปั่นกันด้วยซ้ำนอกจากลูก้าเนี่ยที่มันปั่นอยู่คนเดียวในเกมนี้ไปค่ะไอเด็กเลิกตดนะไปนั่งเก้าอี้มีชีวิตอยู่มานานเกินควรแล้วนะเราอะลุงหมูก็ด้วยนะคะอุตส่าห์วิ่งมาช่วยกันก็นั่งไปด้วยกันเลยค่ะตรงนี้มีอะไรน้องเกรซสัมผัสได้ถึงสัญญาณขอความช่วยเหลือโอ้โหลูก้าเพิ่งเคยเห็นหน้าเป็นครั้งแรกหนูเอ้ยโอ้เสียดายจังระยะไม่ถึงเราปาหอกไกลไปหน่อยลูก้าขอสักแผลเอ้าไม่ถึงเอ๊ะรู้สึกหอกของเกรซมันสั้นลงหรือเปล่าหรือมันอาจจะแค่จิตปรุงแต่งไปเองเฉยๆคิดไปเองเลยนะเราก็จำได้แค่ว่าหอกน้องเกรซมันยาวอันนั้นก็ระยะตีแบบหวังผลเกินหูมันขึ้นฉันรู้มันมีคนอยู่แถวนี้แต่ฉันพิสูจน์ไม่ได้มันไปแอบอยู่ตรงไหนมันกระโดดออกมาแล้วนั่นไงไอ้ forward คนนี้เฟส2มั้ง forward พอปล่อยเขาไปฮิวแล้วเขาก็ฮิวเต็มถังเลยเนี่ยเขายังมีลูกรักบี้เหน็บไว้ที่ตูดอยู่นะคะเพราะฉะนั้น เรากันไว้ดีกว่าแก้นะ reflex เราก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นไอหมูป่านี่ถ้าเกิดลงมาแล้วมันขี่หมูได้นี่ก็ยุ่งยากอีกมาไอหนุ่มขอสักแผลขอสักแผลอุ้ยไม่โดนมันสั้นลงจริงๆปะเนี่ยหอกน้องเกรซเนี่ยเอาละเริ่มโทษหอกละเริ่มโทษ hitbox มันแปลกๆผมว่ามันแปลกๆ
ไม่ได้เล่นนานจนลืมระยะหอกน้องเกรซสิไม่ล่ะ
เอาแล้วคนป่าโดนช่วยไปตอนไหนเอ๊ะอ๋อใช่มันเพิ่งอยู่เฟส2ป่ะโอ้แล้วเราก็ออกมาไล่ตอน forward แบบสุดใจอันนี้มีการแอบหยุดเล่น emote เล่นหูเล่นตา เอ๊ะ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  เอ้ยแล้วมันมีของจริงมันฉาบผมมันเล่นของใส่ผมไอ้ forward มันมีของจริงโอ้ยแล้วของมันแรงด้วยไงแรงแบบ ping แดงแรงแบบ ping แดง800มันจะขึ้น 900อยู่แล้ว
You okay? You okay?
<laughs> ผมควรจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้
You okay? No, no ไม่โอเค
มันสิ้นหวังสุดๆโอ้โอ้
<laughs> ไม่โอเค
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พักไว้ก็ได้ หรือว่าเราจะขยับมากไปอ่ะยืนอยู่นิ่งๆก็ยังพังไม้ไม่ได้อยู่ดีตอนนี้ผมกลายเป็นอัมพาตไปแล้วผมพังไม้ไม่ได้ด้วยซ้ำน้องเกรซน้องเกรซคุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่โดนของแรงขนาดนี้ในขณะที่กำลังไล่ล่าอย่างเมามันน้องเกรซน้องเกรซรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยค่ะน้องเกรซก็ไล่ล่าอย่างสุจริตแท้ๆมันทำอย่างนี้กับน้องเกรซทำไมอะคะ ping มันแดงแล้วน้องเกรซก็เล่นไม่ได้ด้วยซ้ำน้องเกรซทำอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้โอ้โอ้ใจเย็นๆนะครับน้องเกรซผมมั่นใจว่าเพื่อนของน้องเกรซต้องช่วยได้โอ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 ้ รอดแล้วโอ้โอ้ไม่เคยรู้สึกว่าการขยับตัวมันโล่งขนาดนี้มาก่อนเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นแค่ภาพแห่งความฝันนะคะมาทำเหมือนกับว่านรกขุมที่ลึกที่สุดเมื่อกี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกันเถอะโอ้นี่ก็ปั่นฉ่ำเครื่อง90นะคะยังไม่99วนไว้ก่อนแล้วขอซื้อของหน่อยเล่นมาทั้งเกมยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยแต้ม18,000เครื่องที่เหลือเนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะคะเหลือเครื่องเดียวที่ยังเหลืออยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าตลอดเกมเนี่ย hunter อยู่ฝั่งนี้ทั้งคู่เลยไงฝั่งนู้นก็เลยเครื่องเกือบหมดมาผม full buff แล้วผมพร้อมมากเกมจะจบอยู่แล้วเพิ่งมาซื้อของจะซัวซัวซัวให้หมดทุกคนเลยออกมาค่ะใครเข้าไม้น้องเกรซไม่ให้เล่นค่ะออกมาเดี๋ยวนี้จะอองน้ำหรือจะโดนมือเลือกเอามีความนะมีความพยายามอยากจะมาแตะเครื่องแหมกะหลอยตอนที่น้องเกรซไปละสิมันจ้องจะหลอยมันจ้องจะหลอยปล่อยไว้ไม่ได้เด็กคนนี้อันนี้เรารีบขว้างหอกไปหน่อยนะคะหันจอไปไม่ถึงตรงม้าหมุนจริงๆมันต้องปาไปตรงนั้นนะไอ้หนุ่มมองหลังหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ข้างหลัง
คิดว่าน้องเกรซไม่มองหรือคะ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 
ไปเลยค่ะพี่ชายดิฉันกลับมาเฝ้าเครื่องและดิฉันคิดว่าเครื่องหลังบ้านสองชั้นมันสั่นใช่มันสั่นแน่ๆมันแอบไปหลอยปั่นเครื่องนั้นกันดีกว่าแย่มากมันเป็นใครเราจะต้องรู้ให้ได้ มีหมูป่านะคะหมูป่ากับเด็กใหม่เด็กใหม่รอไอ้นี่รอจุดจุดก็จุดเลยไม่กลัวขอตาแดงหน่อยฮาฟูเกมมันจะได้จบไวๆเนี่ยยืดเยื้อเหลือเกินอ่านหมูป่าใช้น้ำหอมบอกแล้วน้ำหอมมันย้อนน้ำได้หนุ่มใช้น้ำหอมกับน้ำไปมันก็เท่านั้นแหละยกเว้นแต่ว่าจะกดตอนน้ำน้อยๆเอานี่อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยทำเพื่อเขาเดินเหมือนปิงปิงนะคะเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เขาฉีดน้ำหอมอะไรของเขาก็ไม่รู้เกมดีๆที่เสมอต้นเสมอปลายเวอร์ผัดกันปิงเป็นว่าเล่นเชิญค่ะอยู่บนเก้าอี้แบบนี้ตลอดไปและตลอดกาลอีก2คนสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ forward มันติดน้ำแล้วก็ไอคนป่าก็อยู่ตรงนี้ไงมาแซ่บๆเลยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าถ้าเกิดเกจน้ำเต็มเนี่ยเขาน่าจะตกหมูนะคิดว่านะมั้งไม่แน่ใจมุมนี้เรียบร้อยครับผมมองข้างหลังหน่อยสิครับพี่ชายคุณรู้ไหมครับว่าข้างหลังของคุณมันเปราะบางแค่ไหนแล้วมันเป็นของผมแล้ว แต่ว่าหูยังขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ forward มันติดน้ำค่อนข้างเยอะ แล้วว่าเขาน่าจะมาทางบ้าน2ชั้นละมั้ง เรากำลังคุยกับเพื่อนอยู่ว่า ใครจะเป็นคนไปหา forward สรุปก็คือเราเป็นคนไปหานะคะ เราคิดว่าเขาน่าจะอยู่ข้างบนนะ ก็คุยอยู่นานเลยนะกรมอุตุนิยมวิทยามันปลดเลยอะแล้วมันเจอจริงไงไอ้หมอนี่มันกะจะหลอย แล้วมันยังเหลือลูกรักบี้อยู่ด้วยนะ ผมถามจริง ชีวิตติดแครอทขาดไม่ได้ไงไอ้หนุ่มคนนี้ ขอล้างแค้นหน่อยเถอะไอ้เรื่องปิงอะขอสักทีพลังแบบไหนกันที่ทำให้ hunter ping ในเวลาที่อยากทำให้ ping ได้ น่ากลัวสุดยอด เรียบร้อยนะคะ เสร็จไปแล้วคนนึง ที่เหลือก็รอเพื่อนเราไปตามอีกคนนึงมานะ ส่วนคนนี้ก็มานั่งคุยกันหน้าเก้าอี้นี่มา นี่เลยมายังเก้าอี้ตัวเก่าตัวเดิมตัวที่แกทำให้ฉันดูโง่ พร้อมกับสติกเกอร์งี่เง่าของแกสำนึกผิดไปฉันจะไปช่วยเพื่อนอ้าวโอเค งั้นฉันจะส่งแกกลับคฤหาสน์ไปเลยละกัน ไปสำนึกผิดกันที่คฤหาสน์นะไอ้พวกเด็กนิสัยไม่ดี เอาเป็นว่าปีนี้เราก็ได้กำจัดสิ่งอัปมงคลไปแล้วนะคะ
ยังไงก็สวัสดีวันปีใหม่นะคะ ปีหน้าก็ 2569 เนอะเลขสวย ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ เจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็เจอแต่คนดีๆนะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันปีหน้านะ